ครับ เอฟ ซี ครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็เป็นคลิปพิเศษพอดีอ่ามีนักสะสมที่อยู่ในกลุ่มนะครับพี่เขาก็ส่งเหรียญนะครับมาให้ผมเช็คดูนะครับเหรียญซึ่งเป็นเหรียญต่างประเทศนะครับต้องขอบอกว่าเหรียญต่างประเทศเนี่ยนะครับหลายๆช่องนะครับเขาก็ตอนนี้กำลังตื่นตัวนะครับเนื่องจากว่า เหรียญต่างประเทศนะครับ เอฟ ซี ก็เป็นเหรียญที่นักสะสมนะครับหลายๆท่าน และก็ร้านหลายๆร้านนะครับต่างรับซื้อและก็ต่างให้ราคากัน ในระดับที่สูงอยู่พอสมควรนะครับดังนั้นแล้วการ ตรวจเช็คนะครับเหรียญที่มีคนส่งมาขายให้เนี่ยนะครับเราก็ต้องมั่นใจว่านะครับเหรียญนั้นเป็นเหรียญแท้นะครับเพราะว่าถ้าเรานะครับดูไม่ขาดหรือว่าดูไม่เป็นนะครับผม เอฟ ซี ก็คือมีการปลอมนะครับช่วงนี้มีการปลอมเหรียญนะครับปลอมในระดับที่ ปลอมเหมือนมากนะครับเขาเรียกว่า super coin ครับผม เอฟ ซี ก็ต้องมีการเช็คแล้วก็ตรวจสอบนะครับแล้วก็ต้องระวังนะครับเป็นอย่างมากนะครับเนื่องจากว่าเหรียญทุกวันนี้นะครับผม เอฟ ซี นะครับทำได้ใกล้เคียงนะครับเหมือนกับเหรียญจริงมากนะครับก็เหมือนกับเหรียญที่ผมเคยเอาให้ เอฟ ซี รู้นะครับเหรียญสิบนะครับที่ราคาสูงก็เป็นเหรียญสิบที่มีหน้าเดียวอะไรอย่างเงี้ยครับเหรียญตาเสียนตรงอะไรอย่างเงี้ยครับพากันปลอมครับออกมาขายก็ น่ากลัวกันทั้งนั้นครับ เอฟ ซี ถ้าใครเล่นไม่เป็นนะครับและก็ นะครับไม่เซียนนะครับก็คือดูไม่เป็นพูดง่ายๆเลยครับคืออย่าเพิ่งเสี่ยงครับถ้าเสี่ยงก็คือซื้อต่อจากร้านที่ที่เขามีชื่อเสียงนะครับแล้วก็รับประกันสินค้าให้นะครับ เอฟ ซี จะได้ไม่ต้องตกเป็นเหยื่อนะครับผม เอฟ ซี ก็มาจากบริษัทขนส่งนินจาแวนนะครับบริษัทนี้ก็ไม่ได้อยู่ในอำเภอนะครับอยู่ที่จังหวัดนั่นเองครับ เอฟ ซี ก็วันนี้เพิ่งถึงครับส่งมาสามวันนะครับสามวันวันนี้วันที่สี่นะครับ เอฟ ซี เดี๋ยวเราเปิดดูครับผมว่าเหรียญที่อยู่ข้างในกล่องพัสดุนี้เป็นเหรียญอะไรนะครับไปดูด้วยกันเลยครับผม เอฟ ซี นะครับ เดี๋ยวขอตัดภาพไปช่วงที่เปิดพัสดุแล้วกันเนาะ เอฟ ซี จะได้ไม่เสียเวลานะครับผมนี่ก็คือเหรียญที่อยู่ในกล่องพัสดุนะครับหลังจากที่ได้แกะออกมาแล้วนะครับ เอฟ ซี ก็เป็นเหรียญเทรดดอลลาร์นะครับ เอฟ ซี นะครับ ก็เป็นเหรียญที่นักสะสมนะครับก็นิยมนะครับก็ว่าได้นะครับ เอฟ ซี พี่ที่เป็นนักสะสมอยู่ในกลุ่มนะครับได้ส่งมานะครับเพื่อให้ผมทำการ เช็คแล้วก็ดูให้นะครับว่าเหรียญนี้นะครับแท้หรือเหรียญปลอมอะไรยังไงประมาณนี้ครับผม นะครับ เท่าที่ดูนะครับ เอฟ ซี ก็นะครับผมคิดว่าไม่แท้นะครับ จากการที่ดูด้วยตาเปล่าเดี๋ยวลองชั่งอีกทีครับปกติเหรียญนี้นะครับ เอฟ ซี น้ำหนักนะครับจะอยู่ราวๆอ่ายี่สิบ หกจุดปลายๆครับ เอฟ ซี ยี่สิบหกนะครับประมาณยี่สิบเจ็ดเนี่ยนะครับเดี๋ยวลองเปิดนะครับเครื่องชั่งแล้วก็ชั่งดูก่อนนะครับว่าเหรียญนี้นะครับหนักอะไรยังไงครับผม เอฟ ซี ได้ ยี่สิบสองจุดเจ็ด นะครับ เอฟ ซี เป็นเหรียญ น้ำหนักเบาครับ ยี่สิบสองจุดเจ็ด เอฟ ซี นะครับ เหรียญนี้น่าจะเป็นเหรียญปลอมนะครับ ไม่แท้นะครับผม เอฟ ซี ครับวิธีการดูก็คือมีมีมีอีกหนึ่งวิธีนะครับ เหรียญลักษณะนี้ก็คือดูที่ขอบนะครับ เอฟ ซี ขอบนะครับ ขอบก็จะ ขอบก็จะเหมือนเหมือนกับเม็ดเม็ดข้าวนะครับ เม็ดข้าว มันจะตรงมานะครับ แล้วก็จะจะจะงองอตรงช่วงปลายนะครับ เท่าที่ผมศึกษามานะครับ เอฟ ซี นะครับ ก็เป็นเหรียญที่นะครับ เป็นเหรียญที่สวยนะครับ ถือว่าทำได้ออกมาเหมือนกับเหรียญจริงมาก เอฟ ซี นะครับ ก็ถ้าใครถ้าใครไม่ชำนาญนะครับ หรือดูไม่เป็นนะครับ ก็อาจโดนได้ครับ เอฟ ซี นะครับ เพราะว่าเหรียญนี้ก็หลายตังค์นะครับ เอฟ ซี เหรียญนี้ก็คือเหรียญเทรดดอลลาร์นะครับ มักเจอกันอยู่ที่ภาคใต้นะครับ ตอนนั้นก็รู้สึกว่า เหรียญนี้ก็จะมีเรื่องเล่านะครับ เอฟ ซี มีเรื่องเล่านะครับ ก็สงครามสงครามฝิ่นนั่นแหละครับ ก็ก็คือเหมือนกับประเทศจีนนะครับ แพ้อังกฤษสงครามอะไรประมาณนี้ครับผม ก็มีประวัติครับ มีเรื่องเล่าครับผม เอฟ ซี ครับ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวไปศึกษากันอีกทีหนึ่งครับผมนะครับ เป็นเหรียญเทรดดอลลาร์นะครับ เทรดดอลลาร์นะครับผม เนื้อเงินนะครับ แต่เหรียญนี้นะครับ ผมเช็คดูแล้วครับ เป็นเหรียญที่ไม่แท้ครับผม ก็เดี๋ยวส่งกลับให้กับพี่ชายนะครับ ที่ขอบคุณมากครับพี่ชายที่ส่งเหรียญมาให้ศึกษานะครับ ก็จะมีเทพีนะครับ เทพีถือสามง่ามนะครับ เอฟ ซี นะครับข้างหลังก็จะมีเรือนะครับ เรือสำเภานะ เอฟ ซี ข้างล่างก็จะมีบอกคศคริสตศักราชนะครับ one dollar นะครับ เอฟ ซี อันนี้เป็นเหรียญปลอมนะครับ เป็นเหรียญปลอมนะครับผม เอฟ ซี ก็สำหรับ เอฟ ซี ที่เพิ่งเข้ามาติดตามนะครับ ก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับ กดกระดิ่งให้กับช่องผมด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กันในการทำคลิปดีๆนะครับ ต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ